สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลอย พลอยพรรณอดีตภรรยาปีเตอร์น้ำตาไหลเมื่อเห็นจดหมายจากลูกเรียกได้ว่าแค่ได้ออกก็น้ำตาไหลแล้วสำหรับจดหมายน้อยเนื่องในวันแม่ที่ทางโรงเรียนให้น้องแพนเตอร์ลูกชายคนโตของคุณแม่คนสวยพลอย พลอยพรรณเขียนแล้วส่งให้คุณแม่จนสาวพลอยถึงกับน้ำตาไหลซึ่งจนต้องนำมาโพสต์เก็บไว้ในความทรงจำกับเนื้อหาในจดหมายที่บรรยายความรู้สึกของน้องแพนเตอร์ที่มีต่อคุณแม่ที่เขียนขึ้นมามีเนื้อหาระบุว่าหัวใจดวงนี้ลูกมีมาให้มอบด้วยดวงใจรักแม่จริงๆลูกอยากบอกแม่ว่าผมรักแม่ผมจะตั้งใจเรียนเป็นลูกที่ดีของแม่เป็นพี่ที่ดีของน้องขอบคุณแม่ที่ส่งผมทุกวันอยากให้แม่หายเหนื่อยรักแม่ในจดหมายของน้องแพนเตอร์มีท่อนหนึ่งให้คุณแม่เขียนความประทับใจหลังจากอ่านจดหมายของลูกแล้วพลอย พลอยพรรณก็ได้เขียนเอาไว้อย่างน่าประทับใจว่าได้รับบัตรอวยพรของลูกแล้วแม่อยากบอกลูกว่าตั้งแต่ลูกเกิดมาลูกเป็นเหมือนของขวัญจากสวรรค์ที่ไม่ได้สร้างความสุขให้แม่เพียงคนเดียวแต่ยังสร้างความสุขให้กับแม่ของแม่คือคุณยายด้วยขอบคุณแพนเตอร์สำหรับความตั้งใจที่ดีนะครับแค่อ่านก็หายเหนื่อยแล้วจ้ารักลูกมากกว่าลมหายใจตัวเองอีกนะครับส่วนภูมาลูกชายคนเล็กก็ได้วาดรูปทำเป็นการ์ดวันแม่มอบให้กับพลอย พลอยพรรณด้วยเช่นกันซึ่งพลอยก็ได้โพสต์ IG ว่าการ์ดวันแม่ของภูมามีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างนางน่าจะฟังเพลงค่าน้ำนมตอนวาดเป็นแน่แท้มากกว่าความพอใจคือความประทับใจปิกัสโซน้อยของแม่ลูกคิดถึงค่าน้ำนมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ